แต่ว่ามันบ่ครบมันมีสามตัวนี้เอามาอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้พอดีป้าเปียกมาถึงที่นาลุงพลก็พอดีมีคนเขาเอาแคร่ไม้ไผ่มาส่งพอดีเลยนะคะ
โตเถอะได้ดีเด้น้องเฮานี่ เกิดพศใกล้กันที่บ่ถามกันทุก
โอ้มีแคร่ไผ่มา
เกิดพศใดจ้ะ
แคร่ไม้ไผ่
วันนี้
จะวางที่ไหนเนาะ
อาจารย์จะไว้บ่ไว้รุ่นเยอะอยู่ดอกอาจารย์
ได้อยู่ได้อยู่เนาะก็ช่วยกันช่วยกัน ก็คงไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น
หลายคนมันก็เบา
นักนะซอยได้นักไข่ซอยจมคือเขาว่าล่ะ อันน้องไส้ละว่าคันบ่มีผู้ใดยกลงซอยข่อยสิบ่ได้ไปเพิ่นว่าโอ๊ยบ่
คุณลุงก็ show off อีกละ เพิ่นว่าเพิ่นยังไม่แก่
เออน้องเจ้าน้องโอ้ผัดคอไปอาบน้ำ
นะคะก็
ผู้ชายผู้หญิงก็จับได้ช่วยกัน
ถ้าไม่ใส่หน้ากากก็ฟันหลอแล้ววะติ
แค่นี้เฮ็ดอยู่นี่เฮานี่บ่ครับอยู่
นั่นเด้เนาะ
ว่านอน
ไอ้เตียงนอนกระคักเนาะ
มีแคร่มีอะไรมาวางไว้สำหรับนั่งก็ดีเนาะ
สร้างไว้ให้คุณพ่อ
ต้องเอาลงจังได๋ครับเทื่อละอันบ่เอาครับผมตัวนี้
จ้าอย่าดื้อ
ช่วยกันเนาะ ช่วยกันช่วยกัน
ไปเลย
ลงจุดนี้ก่อนบอก ลงมานี้ก่อน
กำลังเตรียมเอา แคร่ลงนะคะ เดี๋ยวป้าไปถ่ายมุมโน้นบ้าง
น้องน่ะ ใกล้เพื่อน
ยกลงไปแล้วนะคะ อันหนึ่ง
ดีตัวเอาชีวิตกลับมาเมืองไทยหาพ่อหาแม่ได้
ไม่เทียนเนาะ
ไปเป็นอุบัติเหตุที่จะพูด
นั่งนะคะ
ใส่ดามเล็กเลยค่ะ
ตอนนี้ก็
พี่ไม่รู้เลย
ช่วยกันเอาแคร่ลงนะคะ
ตอนนี้แม่รู้สึกว่าไม่มีลูกลิงแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลัง
พยายามค่ะดีๆดีๆยกเดียวก็ได้
อ๋อพอดีคุณลุงมาถึงก็ได้มีโอกาสได้ร่วมด้วยช่วยกันพอดีเลยนะคะ เอาแคร่ลงนะคะ เอาไปทางโน้นหรืออันนั้นอะ
แม่ห้องต้องยกห้องต้องยก
มาที่นี่ก็มีป้ายติดนะคะ ที่เข้ามานี่นี่เป็นหนทางที่ชาวบ้านผ่านนะคะ
เรื่องที่ต้องเอื้อดีๆเด้อ
ลำน้ำนะคะ
มาหนูมาหาแม่มา
ทุกท่านทุกคนนะคะเนาะ
รวมเป็นเจ็ด
มีป้ายอยู่ข้างนอกด้วยนะคะเนาะมีป้ายที่ติดไว้อยู่นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะรถเข้ามา
เป็นคนมานอนโดยกำเนิด
นะคะพอดีผู้ชายดีเดย์ก็อยู่นะคะหลายคนอยู่
โอ้อยู่บ้านม่วง
สร้างเฮือนไว้สามหลังแล้วเมื่อว่านอนบ่ได้บาดนี้
โอ้ คุณลุงช่วยหน่อย
เดี๋ยวจับ จับตัวนี้ไว้
ไปสั่ง
โอ้ไปได้ไปได้สองคน
บ่ได้ไปเซกาก็ไปอยู่ไปเล่นซื้อหักบ่ได้ไปนอน
ลงมาพี่เลยลงมาทางนี้เลย
เซกามีหมอต้อยอยู่อนามัยกงให้ เออวานิดา
โอ้ลงไปที่เล่นบ่
ที่นี่ก็พากันไปกินข้าวซุ่มเซกันอยู่คันว่าทางนั้นเพิ่นเฮ็ด
จังไหนล่ะ
ขาย
ลงคือเก่าเอาลงแบบนี้ก็ได้
เอานอนลงซะเนาะ
ลงทางไหนแม่ถินบอกน้องบอกหลานแม่
เอานอนลงมาซะ
เอาลงทางไหนซี่
เอาลงนี่ละ
โอเค
เพิ่นสิเอาใหญ่อยู่
ทางโน้นไหมทางโน้นไหมทางโน้นบอกยกไปนู่นเลยบอก
เอาไปพุ่นบ่
ปุ๊บ
ยกไป
เอามาทางที่ละมันนั่นของดีๆนะยังไงนะของแน่
ฟังพุ่นบ่
โน่นไหมตรงโน้นไหม
เอาไม่พุ่น
ใกล้ๆติดต้นไม้นั่นแหละ
อยู่ใต้หมดเลยเนาะ
อ๋อเอามาไว้ตรงลาน
เกี่ยวย้อน
ใต้ต้นไม้
เนี่ยค่ะเพราะว่านั่งกันตรงเนี้ย
ก็บรรยากาศดีด้วยเนาะ
แถวนี้บ่
ค่ะว่าจิ
เนี่ยนะ
เออที่ไหนก็เอาไว้ก่อน
ใกล้ๆ
<laughs> เออก็น่านั่งเล่นดีเหมือนกันนะคะตรงนี้
หากล้องมาพี่มานั่งเลย
ค่ะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะป้าก็
ตรงโน้นก็ถ้าจะยก
โอ้บรรยากาศแดดร่มลมตกพอดีเลยนะคะก็ มาถึงแล้วก็อยากจะเก็บภาพ ถ่ายภาพองค์ปู่ปาริจิต เอาไว้นะคะอยู่ไกลๆป้าก็ไม่กล้าเดินเข้าไปถ่ายใกล้เนาะ แต่บรรยากาศก็ดีมากนะคะบรรยากาศดี
ไหน
แสงกำลังสวยนะคะ
นั่งนี่เด้อ
ค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ให้เก็บบ่
ค่ะ ถ่ายคลิปเป็นยังไงบ้างคุณลุง
นะ
บรรยากาศ
โอ้ดีดี
ดีด้วยเนาะแดดร่มลมตกถ้าเดือนหงายเนาะ
บรรยากาศ กว้างขวางม องในทิศรอบทิศ
เออ
ไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่ง
ถ้าเดือนหงายนี่จะสวยมากเลยเนาะ
เออสวยสวยมันมีต้นไม้มีอะไร
เออเดี๋ยวนะคุณลุง ตอนนี้นะคะ เมื่อมาถึงแล้วป้าก็ขอเก็บภาพบรรยากาศสวยงามตรงนี้ ไม่อยากจะเปรียบเทียบแต่บรรยากาศก็ดีนะอันนี้จะโล่งนะคะ แต่ที่กกอกก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ เมื่อองค์ปู่ปาริจิตอยู่ที่กกอกนะคะก็จะสวยอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามี เหมือนแสง ตะวันด้วยนะคะสาดส่องตลอดเวลาตะวันตกดินอะไรแบบนี้จะสวยมาก แล้วก็มันมีต้นไม้ต้นอะไร อยู่ใกล้ๆก็สวยอีกแบบหนึ่งนะแต่อันนี้มันโล่งนะคะโล่งก็เห็นบรรยากาศ ไกลๆเห็นท้องฟ้า กำลัง จะตะวันกำลังจะตกดินนะคะบรรยากาศแบบนี้มันก็สวยมากเลยนะคะ อันนั้นทางป่าสวนยางนะคะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ ทางป่าสวนยางบรรยากาศสวยมาก อันนี้คงไม่เป็นไรเนาะ ป้าซูมบรรยากาศที่สวนยาง แต่ที่องค์ปู่ก็ไม่ได้ซูมนะคะ อันนี้ถ่ายดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยงามทางสวนยางนะคะ
บึงการบอกใกล้ๆกันใกล้ๆกันบึงการนะ โอ้ยแห้งหิ้วโขง
พาถ่ายอยู่ไกลๆ ไม่ได้ไปใกล้องค์ปู่นะคะ เพื่อเก็บบรรยากาศให้ดูบรรยากาศที่สวยงามนะคะ มีลานกว้างมากอยู่ตรงนี้นะคะ ลานกว้างมาก จอดรถจอดอะไร แต่อนาคตก็ไม่รู้เนาะว่าลุงพลจะทำอะไรยังไงกับพื้นที่ที่กว้างขวางนี้นะคะ ก็คงจะมีปลูกต้นไม้ต้นไร่หรือว่าปลูกสร้างอะไรก็ต่อไปในอนาคตนะคะ ก็คงจะทำที่นี่คงจะสวยงามมากๆเลยนะคะ โดดเด่นมากอยู่ใกล้ถนนนะคะ พอรถผ่านมาไม่มีทางหาไม่เจอนะคะ เพราะว่าโดดเด่นมากอยู่ที่ข้างถนนนี่เอง ขอให้เลี้ยวถูกนะคะ ตอนแรกคุณลุงก็พาป้าเลี้ยวไปทางนู้นทางบ่อเกลือนู่นนะคะไปไกลพอสมควรเลย เจอบ่อเกลือที่ใหญ่เยอะมากเลย คงไม่ใช่แล้วแหละ ก็เลยกลับมานะ พอกลับมาเข้าซอยนี้ก็ใช่เลยนะคะ ขอให้เข้าซอยถูกนะคะ ขอให้เข้าซอยถูกก็โอเคเลยนะคะ ก็จะสามารถเข้ามาได้ ตอนนี้ก็มีช่อง YouTube หลายช่องกำลังนั่งไลฟ์สดกัน คงไลฟ์ได้อยู่นะคะ เป็นว่าคงไลฟ์ได้อยู่ แล้วก็มีพวกเราอยู่ที่นี่นะคะ
ชมจันทร์เอาเปิดให้ฟังแหน่จะเพลง เมื่ออาจารย์เล่นอยู่หน้าเฮือนของอันแม่งทับผู้นั่นสันก็ฟังเบิดคืน
ฟังอยู่บ่ครับ
เอ้ยฟังหั่นแหละเจ้าดิ
แค่ส่งจักอัน
สี่ มีแต่งามๆมาสี่อันนั่น
กำลังจะ
ยินบอก
เล่นพิณเล่นกีตาร์กันแล้วนะคะ คุณลุงกับน้องโอ้ว่าจะเล่นดนตรีกันนะคะ เดี๋ยวป้าเปียกก็จะไปขึ้นไลฟ์สักหน่อยนะคะ แอดจันหอมก็อยู่มุมนั้น ป้าเปียกจะอยู่มุมนี้ จะไลฟ์อยู่มุมนี้นะคะ เพราะว่ามีแคร่ใหม่มาพอดีเลย ได้นั่งที่แคร่ใหม่นี้พอดีเลยนะคะ
ตะวันตกดิน
แคร่สวยนะคะ
แล้ว
สี่ตัวนี้มาจากวานอนครับ คือกระจายงานทำ
กระจายงานให้น้าเป็นคนช่วยทำ
น้าช่วยทำก็คืองานนั่นแหละครับ ก็คือว่าสั่งได้
แก๊งไม้ไผ่
เพราะว่า
โอ้โห แดดร่มลมตก แล้วก็กำลังโพล้เพล้กำลังค่ำมืด สีสวยมากเลยนะคะ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวป้าจะรีบไปขึ้นไลฟ์ดีกว่า จะได้เห็นบรรยากาศสวยงามกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูไปเรื่อยๆ ค่ะ
จะไม่มากแต่ก็มันเป็น คือบ้านนอกนะ คือ
พอได้ พอได้ประทัง
ใช่ครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ครับ
มันก็เลยเสร็จเร็ว ถ้าให้ผมทำคนเดียวคง
ไม่ได้หรอก
ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทัน และอีกอย่างหนึ่งเวลาตัวเองไม่มีงาน เพื่อนก็ให้งานเรามาด้วยอะไรประมาณนี้ อาชีพเดียวกันนะ คือที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นนะ ที่นี่จะแบ่งงานกัน ถ้าเป็นซุ้มไม้ไผ่หรือบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ย ก็อีกเจ้าหนึ่งก็รับทำเพราะ
พอดีน้องโอ้กำลังสัมภาษณ์
แต่ถามว่าผมรับทำไหม ก็รับทำ แต่สุดท้าย
คนที่เขาทำแคร่ไม้ไผ่ขายนะคะ คนที่เอาแคร่มาส่งค่ะ
ก็คือที่นี่ถึงจะเป็นช่างไม้ไผ่เหมือนกัน อาชีพเดียวกัน แต่กระจายงานกัน ไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นอาจจะของใครหาออเดอร์ได้คนนั้นก็รับงานไป แต่ที่นี่ไม่ คนละอย่างกันเลยครับ
ดีมากเลย
ครับ เหมือนเมื่อ 4-5 เดือนก่อน ผมก็ได้ไปทำช่วยอีกเจ้าหนึ่ง คืองานเขาเข้าเยอะ ผมก็สละทานได้งานตัวเองก็ไปช่วยเขาประกอบจนงานส่งทันอะไรประมาณนี้ครับ มันจะเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักดอกภาค
หน้าฝนมานี่เต็มที่เนาะ
ทีมงานของผมครับ
แต่ว่าหน้าแล้งคัน
ไม้ใครขายอย่างนี้ก็ขอซื้อไม้กันก็ได้
แบ่งกันเนาะ ขอกันมาใช้ เราขาดหน้าเนาะ
ครับ ใช่
เคสนี้เลย
ถ้าอยากได้ไม้แช่น้ำยาขอก็ขอแบ่งซื้ออีกเจ้าหนึ่งเขาก็ให้ เพราะว่าเขามีบ่อแช่
ครับ
ราคาก็ราคา
นี่แล้วอยู่ถ้ำตะกร้า
มิตรภาพน่ะ แพงกว่าไม้สดนิดเดียว
ครับ ครับ มันจะมีห้วยย่อยๆ ครับพี่
ครับ
ไหนๆ ลงตรงไหนบ้างละ
โอ้ มืดแล้ว
เอา
อ่ะ หนึ่งตัวนั่น
เดี๋ยว
สองตัว
ไปดูเลยนะ
ป้าไปดู
เพราะว่า
ค่ะ เดี๋ยวก็จะ ป้าจะเตรียมไปขึ้นไลฟ์นะคะ